เจอตัวกินน้ำครับพี่น้องครับ ไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยไปเนี่ยครับ เข้าไปตรงนี้ตรงรถผมจอดนี่ครับ ยังเหลืออีก2ตัวครับเนี่ยครับ ตอนนี้ต้องใส่ต้องปาดเอาลังก่อนครับ เอาลังออก ถึงจะปาดเอาน้ำหวานได้ถ้ามันเป็นน้ำหวานมันรู้สึกว่าจะลามคอนิดๆครับ ต้องดูก่อนว่ามันแค่ไหน พอได้อยู่ ตรงไหนไม่รู้น้ำหวานนะ โอ้ได้แล้วครับน้ำหวาน น้ำหวานที่สวยอยู่ครับน่าจะได้สัก ประมาณขวดนึงนะครับ นี่ สวัสดีตอนสายๆครับ <coughs> ออกมาหามิมครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวเดินเข้าไปดูในนี้ครับตามป่ารกๆแถวๆนี้ครับ แดดร้อนครับอากาศใกล้ๆเที่ยงครับประมาณ5 โมงได้เลยครับ ผึ้งไม่ค่อยมีครับต้อง ลุ้นมิมกันอย่างเดียวครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับป่ารกมากเลย เดี๋ยวไปหาดูตามเลาะชายคลองแถวๆนู้นกันครับ ยังไม่เห็นมีตัวเลยครับ ตัวผึ้งตัวมิ้มไม่เห็นเลย ไปลุ้นกันครับ ไม่มีครับยังไม่เจอ โอ้ อากาศร้อนครับไม่ไหว ตอนเช้าๆตอน สัก5 โมงเช้านี่โหอากาศร้อนน่าดูครับ น่ามีครับแต่ยังไม่มีเลยครับ ออกหามิ้มตามเดิมครับตามที่ มีออเดอร์สั่งเข้ามาครับ ตามป่าไงครับ ยังเดินเลาะๆดู เผื่อฟุกเจอผึ้งครับ เปอร์เซ็นต์น้อยครับผึ้งหลวง น่าจะเจอยากอยู่ ไม่ค่อยมีครับแถวบ้านผม กระทั่งมิ้มยังหายากเลย ต้นอย่างนี้น่าเกาะครับนี่ครับ น่าเกาะลังเบลอนะผึ้ง ไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าวันนี้ เจอผึ้งเจอมิมสัก 2-3 รังก็ยังดี แต่ดูเหมือนว่ามันจะมองหาอะไรไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นมีอะไรเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมุดเข้าไปดูในนี้กันครับ ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า ยังไม่เห็นมี ตกใจกระแต ยังไม่เจออะไรครับพี่น้อง มิมก็ยังไม่มีเลย ปกติแถวนี้เคยเยอะครับ เคยได้ผึ้งได้มิมแถวๆเนี้ยเยอะ มองไม่เห็นมีอะไรสักรังเลย ตามที่ต่ำๆนี้ที่จริงมันน่ามีครับ ไม่รู้ไปอยู่ยังไงหมดแล้ว ไม่มีตัวอะไรบินผ่านให้เห็นเลยครับพี่น้องครับ ไม่มีตัวอะไรบินผ่านให้เห็นเลยครับ ไม่มีวับๆแวบๆเลย เงียบกริบ ไม่ออกหากินหรือไม่มีก็ยังไม่รู้เลย น่ามีตัว ดอกสับเสือก็ พอมีอยู่ครับนุ่นครับเป็นบึงเลยแถวๆนู้นครับ ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูทางนี้กันก่อนครับเดี๋ยว กลับมาทางนี้อีกทีนึง มาเลาะหาดูทางนี้จะมีหรือเปล่า ไม่เห็นมีแม้กระทั่งมิมก็ยังไม่มีเลย โอ้ปีนี้แย่ครับแถวบ้านผม แม้กระทั่งมิมก็ยังหายาก ที่ต่ำๆแบบนี้ปกติมิมมันน่าจะเยอะนะ มองไปทางนู้นก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยครับ โอ้เงียบกริบเลย จะอยู่ยังไงกันหมดเนาะ จะได้กินไหมเนาะวันนี้ หายากอยู่พอสมควรครับพี่น้องครับ เขตจังหวัดอื่นเขานี่โหเยอะครับแต่เขตบ้านผมไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันครับ ป่าดอกสับเสือ ดอกก็คือนี้ครับ ดอกนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไรครับ อย่างเงี้ยครับ ช่วงนี้ตัวผึ้งจะชอบกินมากเลยแต่วันนี้ยังไม่เห็นมีสักตัวเลยแม้แต่มิมก็ยังไม่เห็น ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้จะมาผิดที่หรือเปล่า <laughs> มาผิดที่หรือเปล่าไม่รู้วันนี้ เนี่ยครับดอกให้เต็มเป็นบึงเยอะแยะหมดเลยครับ แต่ตัวไม่มีตัว ผึ้งตัวมิมไม่มีสักตัวเลยครับ เฮ้ยอ่อนใจเลย เดินไปเรื่อยๆกันดีกว่า ปกติถ้ามีรังนี่ตัวต้องมีเต็มแล้วครับ จะเที่ยงแล้วน่าจะมีมากินได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ เจอตัวกินน้ำครับพี่น้องครับ ไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยไปเนี่ยครับ เข้าไปตรงนี้ตรงรถผมจอดนี่ครับ ยังเหลืออีก2ตัวครับเนี่ยครับ เหลืออีก2ตัวเดี๋ยวดูที่ว่าจะไปทางไหน ตั้งใจมาหามิมแต่ดันมาเจอผึ้งกินน้ำ ไปนี่เลยครับแต่ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน เหลือตัวครับ เจอตัวกินน้ำเจอตัวกินน้ำแล้ว อยู่ตรงไหนนาะ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วฮึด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  ไปนี่เลยครับ เดี๋ยวไปดักดูจุดนู้นดีกว่า อยู่ไหนเนาะ ออกมาจากแถวๆเนี่ยครับ เจอตัวกินน้ำซะแล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับผมขอดักดูกันครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ เหมือนจะบินหายเข้ามาทางนี้ครับพี่น้องครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เอ๊ะฝั่งนู้นเมื่อกี้ผมก็ไปดูมาแล้วไม่มี เหมือนจะบินเข้ามาในนี้ครับ ต้องลองค้นดู อยู่ตรงไหนเนาะเนี่ยเนาะ อยู่นี่เลยไปอยู่ไกลก็ยังไม่รู้เลย ต้องดูแถวนี้ก่อน อยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวจะลื่นตกน้ำ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูในนี่ก่อน เลยมาทางนี้ครับพี่น้องครับเห็นตัวบินแวบๆไปทางนี้ไม่รู้จะอยู่ทางไหน เดี๋ยวขอดูสักแป๊บนึงครับ มันจะห่างๆตัวสักหน่อยเหมือนจะลงแวบทางนี้ก็เหมือน หรือจะตรงไปนู่นก็ยังไม่รู้ครับ สักครู่ครับ เห็นตัวบินไปบินมาทางนี้นะพี่น้องครับเนี่ยออกมาเรื่อยเลยทั้งต้นมะม่วงแต่ ตรงต้นมะม่วงไม่มีผึ้งน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้ไกลมากเลยหลังนี้ ต้นมะม่วงไม่น่ามีผึ้งนะไม่มองไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ยอยู่ตรงไหนเนาะทีนี้ เนี่ยมาอีกแล้ว โอ้ นู่นตัวเข้าออกเพียบอยู่นู่นเลยครับ โอ้ยไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้นกันเด้ เป็นยังไงเนาะ โอ้ยอยู่ต้นข่อยนี่มั้ง ตัวเข้าออกอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ สงสัยเนาะ โอ้เดี๋ยว ต้องใส่วะ ต้องใส่ต้องใส่ โอ้ไม่ใช่ต้นข่อยหรอกน่าจะอยู่พุ่มนู้นครับ ตรงนี้ โอ้เข้าตรงนี้ครับถูกแล้ว บินย้อยๆเข้ามานี่แหละครับเดี๋ยว ผมดูอีกก่อน มันยังไงแน่เหมือนผึ้งสองรัง เดี๋ยวสักครู่ครับ เจอแล้วพี่น้องอยู่บนนู่นครับ อยู่บนยอดต้นข่อยเลยนู่นนะครับดำๆนู่นเลยครับ มันจะย้อนแสงหน่อยครับไปเดี๋ยวลุยกันครับ รังเล็กครับรังไม่ใหญ่ครับ ไม่รู้น้ำหวานจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปลุ้นดูครับไปครับ มาช้าไปหน่อยครับ ออกจะเก๋เลยครับ นี่ครับรัง เดี๋ยวมันใกล้ไปหน่อยครับเดี๋ยวสักครู่ครับ น้ำหวานก็พอได้อยู่ครับพอมีอยู่ครับเนี่ยครับ ส่วนรังนี่เป็นรังเก๋ครับรังเที่ยวสอง จะหาที่ตั้งกล้องยากสักหน่อยงานนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวเด้อสักครู่เด้อผมขอทำใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดการกันครับ ขาตั้งกล้องมัน ไม่รู้เป็นไงซะแล้ว อ้าว ถุงอันนี้มันโดนไฟไหม้หรือยังไงครับเนี่ย โอ้ตายเลยรั่วซะมั้งครับ ตายแล้วตายแล้วถุงรั่วครับพี่น้องครับ โดนไฟเจาะซะแล้วครับ เดี๋ยวนะ พอใส่ได้อยู่ไม่เป็นไรครับ ดุซะด้วยครับ <laughs> ต่อยครับ <coughs> น้ำหวานก็น่าจะได้อยู่สักขวดนึงครับประมาณ1 ขวดครับ นานๆเจอครับตั้งใจมาหามิมครับที่จริงครับมาเจอผึ้ง ไฟไหม้ไฟลุกแล้วด้วย สักครู่ครับ ไฟครบลุกครับผมจะไหม้ป่าครับ ไฟลุกไฟลุก ไฟลุกครับเดี๋ยว ลูกไฟมันจะหล่นไปใส่ป่า ตอนนี้ต้องใส่ต้องปาดเอาลังก่อนครับ เอาลังออก ถึงจะปาดเอาน้ำหวานได้ถ้ามันเป็นน้ำหวานมันรู้สึกว่าจะลามคอนนิดๆครับ ต้องดูก่อนว่ามันแค่ไหน พอได้อยู่ นี่ไหนไม่รู้น้ำหวานนะ โอ้ได้แล้วครับน้ำหวาน น้ำหวานที่สวยอยู่ครับน่าจะได้สัก ประมาณขวดนึงครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ สวยๆ เรียบร้อยครับเนี่ยครับ น้ำหวานเยี่ยมเลยครับสวยๆครับ เจ๋วครับเจ๋วน้ำหวานเจ๋วเลยครับ ไปเดี๋ยวลงกันดีกว่าครับ <coughs> ไปเดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างครับสักครู่ครับ ลงมาเรียบร้อยครับ พอได้กินอยู่ครับโอ้ เนี่ยครับน้ำหวานครับ <coughs> น้ำหวานประมาณ1 ขวดครับรังนี้ครับ น่าจะได้ประมาณ1 กิโลครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ